จ๊ะเอ๋ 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 안녕하세요.
안녕하세요.
유나, 안녕하세요.
안녕하세요.
해봐.
안녕하세요.
아이.
안녕하세요.
อยู่กับแม่ตู้เด้อ อยู่กับแม่ตู้เด้อ อีแม่จะออกไปกินข้าวอยู่นอกเด้อ สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮือนน้อยมีงาน หมู่โอป้ามากินข้าวอยู่บ้าน ยุนฮาก็เลยได้อยู่กับแม่ตู้สองคนอยู่ข้างในเฮือนเนาะ จุผู้ใหญ่จะได้ออกไปกินข้าวอยู่ข้างนอกเนาะ ไป น้อยสิพาไปเบิ่งทุกคน เขาเจ้ากำลังลงมือกินแล้ว บ้านเฮามีงานเนาะ เทินเทินเด้ 안녕하세요. สบายดีทุกคนเด้ โอป้า โอป้าเป็นพ่อครัว <laughs> นี่ ปิ้งไก่ ปิ้งกระดูกคางหมู พวกอาหารอยู่วางอยู่พื้นพี้เด้ บ่มีโต๊ะเนาะ กินแบบบ้านๆ เฮาเลย เด้ หมู่โอป้ากะ ย้านจีเจียม ผู้ <laughs> ย้านจีเจียม เพิ่นได้ฉายาย้านจีเจียม ตอนเพิ่นไปลาวเพิ่นย้านอันจีเจียมเนาะทุกคนเนาะ หมู่เพิ่นผู้นี้ก็ย้านคือกัน เพราะว่าอยู่บ้านน้อยหั้นนะ
อัน 가지고 그 도마뱀 보고 되게 무서웠다고.
เด้ เด้ <laughs> เพิ่นว่าอันบอกกับเจ้าเด้ อ้ายย้านจีเจียมว่าซั่น เพิ่นไปลิ้นลาวแล้วเพิ่นย้านจีเจียม อยู่เฮือนน้อยมันมีจีเจียมหลายเนาะ ตามภาษาบ้านนอกหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ
연세가 좀 있었던 걸로 기억나요.
นี่ อยู่ในโต๊ะนั้นก็มีปิ้งดูกคางหมู ปิ้งสันคอหมู
집을 갔었죠.
แล้วก็เขาเจ้าก็ดื่มกันเล็กน้อยเนาะ พ่อปู่ก็มากินนำ แม่ย่าได้เอาอันน่ะ ลูกเบิ่งหลาน โอป้าก็เป็นพ่อครัว พ่อครัว พ่อครัวอาหารสำเร็จรูปเนาะทุกคนเนาะ ซื้อมาแล้วเฮาก็จัดการเลยเนาะ บ้านนี้ก็บ่ได้ใส่เครื่องปรุงอีหยังหลาย เครื่องปรุงเขาเจ้าส่วนหลายก็มีแต่เอาเกลือโหยแล้วก็แล้ว เกลือกับพริกไทย แล้วก็แล้วเลย
어, 뜨거워. 뜨거, 뜨거. 그 손으로 집어 먹으려.
มา มาทุกคน ลงมือ
맥주?
네, 맥주요.
좀만 먹어.
네.
한 잔 가져.
아, 감사합니다. 네.
그 소금구이.
<coughs>
그렇지?
아니, 노니 살 좀 쪄야겠어.
나?
말랐어. 어디?
애기 때문에요.
애기 나면은 약간 살 좀 붙는데 애기 난 여자라고 보일 수가 없네.
네. <laughs>
진짜? 되게 말랐어.
어.
많이 먹어.
네.
활동을 보잖아.
เพิ่นทวงว่าน้อยผอมว่าซั่นว่าน้อยจ่อย
이게 저야.
ตอนถือพาหันอ้วน บาดมีลูกแล้วจ่อยว่าซั่นเด้
이 동네 친구 있어?
야, 가베초, 가베초. 발라줘?
동네?
응, 친구.
나도 발라줘.
있어요.
응.
거기 없어요. 저기 하우스 있어요.
카메라 의식하면 안 돼. <laughs> 카메라 의식하지 마.
음.
주제가 먹방이야? <laughs> 먹는 것만.
뭘로 그냥 일상생활 이렇게 찍는 거야?
응, 일상생활.
유튜브?
음.
저번 유전자 검사 그거 했더니 막 2,000명, 3,000명.
몇 개나 올렸어? 영상? 영상 많이 올라갔어?
많이 올랐어요.
야,
아, 그거 보내봐.
그래.
단톡방.
응, 나 한 잔만 줘.
응.
아, 네. 됐다. 왜 먹어?
먹어요.
아이고.
그래도 먹어.
먹어요.
잘 먹어. 우리 1년 만에 보는 거지.
네.
근데 왜 이렇게 오랜만에 본 것 같지가 않지? <laughs> 그치?
<laughs> 네.
안 그래? 어.
익숙해.
자주 본 것 같아.
라오스 왔을 때?
네.
응, 보냈어. 카톡.
아, 그때 내가 왔었잖아. 그때 못 봤잖아.
음.
응, 그때 내가 우리 가족들하고 왔을 때 못 봤잖아.
아,
아, 주유소, 주유소.
주유소 갔을 때.
아,
담배, 담배. 라오스 담배.
나 어디 있어요? 나 집에 있어?
집에, 집에. 아, 차 끌고
아,
아, 이거 다
왔지.
음.
뭐, 다 영어로 돼 있어.
차 끌고 왔지.
그럼 영어지, 그럼.
응, 알겠지.
아따.
여기 써, 그냥.
음, 음. 영국은 뭔 일 하냐?
나 그냥 뭐 벽돌.
오랜만에 봤어. 얘도 한 20년을 보는 것 같다.
네?
뭘 20년 얘 결혼 때 봤다니까.
뭘 20년이요.
그냥 넘어가.
이, 그렇다뇨.
자꾸,
10년 전, 아니, 한 10년 됐시오.
자꾸 막 그걸 옛날 끄집어내.
아이, 한 10년, 한
아니요.
<laughs>
7년, 7, 8년 만에, 7, 8년.
18년, 18년도니까 7년.
뭔 일 부럽다. 혼자만 가져갔다.
8년 만에 봤네.
음.
해야지. 고등학교 동창인데,
애기들은 잘 크지?
너무 잘 커.
몇 살이야, 애기?
<laughs> 아, 예, 예. 딸하고 아들 있어요.
아유, 잘해놨네.
몇 살이야, 큰애가?
큰 애가 이제 올해 2학년 올라가고,
<laughs>
올해 2학년 올라가?
네, 2학년.
벌써?
아따, 벌써 2학년 올라가.
벌써 2학년 올라가?
둘째가 이제 7살 되고.
7살?
아, 빨리빨리 올라가네.
초등학교 4학년.
아니지, 임마.
뭐 가위로 잘라먹어.
2학년에서 올라간다니까.
아이, 나.
아, 너?
초등학교 4학년.
어.
이제 5살.
다 컸어.
아들만 셋이야.
이제 3살.
아들만 셋이야.
아들만 셋이 10년이야.
3살?
3살.
딸 하나 있지 않은데.
야, 너 셋 났어? 아, 그, <laughs> 야, 씨.
하나 더 나란 게 안 난대야.
딸 하나 더 나.
옆에 부모가 있고 또 도와주면 막 나갔어.
아들만 셋이야?
막 10이든 막 7이든.
야, 씨.
거기가 많이 날 거 없어.
애국자요, 씨.
자식 덕분에 세상 아니야, 지금.
야.
뒷받침이지 게.
아들만 셋이야?
아들만 셋이야?
아들만 셋이요.
야, 쟤도 셋째 날 때 울었어.
어?
걔도 지 울었다며.
울었어. 집에 올 때까지 울어. 아들이에요. 이거 너무 잘 보여갖고 미리 얘기해 드릴게요. 아들이네요. <laughs> 집에 올 때까지 울어.
또 아들이야.
어티겨, 어티겨, 오빠 어티겨, 뭐 어티겨 키워야지.
또 아들이야.
<laughs>
그래서 그 막내가 몇 살이야?
3살, 만으로 1살.
3살?
อากาศหนาวๆทุกคน โอป้าเฮ็ดอันนะ โอเด้ง
어묵.
ออมุก ภาษาเกาหลี
오 뎅은 일본.
อ๋อ
일본이래.
โอเด้งภาษาอันญี่ปุ่นว่าซั่น ภาษาเกาหลีมันออมุกว่าซั่นเด้ ต้มกินเนาะ สดน้ำแกงฮ้อนๆ หมู่เพิ่นมาเพิ่นก็สิเป็นวุ่นๆเด้เพิ่นน่ะ เพิ่นน้อยก็บ่ฮู้เรื่องนำเนาะ ก็จักเขาเจ้าลมอีหยังกัน ให้เขาเจ้ากิน เพิ่นว่าสิย้ายเข้ามากินอยู่อันทางในว่าซั่น ทางนอกมันหนาว จักสิย้ายหรือบ่ย้ายเนาะ หาเบิ่งตอนต่อไป เพราะว่าอากาศทางนอกหนาวหลายเด้ทุกคน ทั้งกินทั้งล้างไปพร้อมเพิ่น <laughs> เป็นจั่งใดหมู่มาหานะ น้อยก็ขาเอาลูกเด้ ยุนหาอยู่กับตุปู่เพิ่นละ มึงทุกคน หมู่โอป้ามาเมื่อกี้นี่นะ อ้ายอันมานำหลังหั้นนะ เอาข้าวสารมาให้เป่าหนึ่ง แต่ว่าเป็นข้าวเจ้าเนาะ คันแม่นข้าวเหนียวนี่จังเบิ่งแหละ
저 친구가 농사 많이 져.
เออ
5만 평.
เออ
그다음에 소 200마리.
เออ
소 200마리.
หมู่เพิ่นเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดฟาร์มงัวว่าซั่นเด้ มีอันธุรกิจเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดฟาร์มงัว อันนั้น มีงัว200โตว่าซั่นเด้ อ้ายนำมาเมื่อกี้นี่นะ ทุกคน ล่าสุดอันน่ะหมู่โอป้ามาเบิ่ง YouTube หน่อยเนาะ กะเจ้าสนใจสาวลาว
야, 그런 얘기 하는 거 아니 야.
อยู่ใน YouTube <laughs> เน่ๆผู้นี้สนใจสาวลาว
아니, 그런 얘기 하는 거 아니라 고.
แต่ว่าอันน่ะกะเจ้ามีผัวแล้ว
그런 얘기 하는 거 아니라 고. 뭔가.
<laughs> เพิ่นเบิ่งละเพิ่นก็สนใจว่าซั่นเด้ อยากจีบสาวลาว แต่ว่า
아니,아니 라 고.
บังเอิญคือเจ้าคนอยู่ในคลิปนั้นมีแฟนหมดแล้ว
아 니라니까.
เด้อันนี้
너 왔냐고 해서.
เพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าซั่น อ้ายบ่สนใจ อ้ายบ่สนใจว่าซั่น
아, 그래요? 난 몰라갖고.
ก็เจ้าย้ายเข้ามากินอยู่ในเฮือน
감기 걸렸네.
응?
감기 걸렸어.
กินขนมละไทย
내일 한번 내 전화하고 모레 한번 내 전화하고
อ้ายอันนี้เพิ่นมีแรงงานเป็นคนไทยเนาะเพิ่นเว้าภาษาไทยได้หน่อยนึงนะ
너네 때
야, 그 럼
면허 낼 때 연락 해
เบิ่งดู
뭐 할 거야?
요.
못 알아듣는데.
그래도 사야지.
<laughs> 무슨 얘기 하는지 하나도 못 알아듣는데.
มื้อนี้ม่วนหลายอยู่เฮือนก็ได้ทุกคน น้อยสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ
뭘 재밌어. 너 없어 서 재미없어.
บ๊ายบาย
누구냐?
뭔 쓰지? 뭔 쓰지?
너 어딘디?